สวัสดีค่ะ ครูชื่อครู Wararat Sukkornthong นะคะ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โรงเรียนบางเดือนสถิตพิทยาคมนะคะ ซึ่งขณะนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนบางเดือนสถิตพิทยาคมนะคะอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไป ที่แหล่งเรียนรู้ใกล้ๆโรงเรียนนี่เองนะคะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลมากนะคะ ซึ่งแหล่งเรียนรู้นี้เนี่ยสามารถที่จะบูรณาการความรู้ได้ทั้งกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอีกด้วยนะคะ แต่ว่าครูก็จะไม่ไปคนเดียวนะคะ เพราะว่าครูนัด ใครบางคนไว้ที่นู่นนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราไปเจอกับเขาที่นู่นเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ้าวอยู่นี่เอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาถึงที่กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา เปลี่ยนที่นี่ให้เป็นห้องเรียน ของเรากันนะคะ โดยจะมี พี่ๆน้องๆเด็ก ๆนะคะ จากโรงเรียนบางเดือนสถิตพิทยาคมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเที่ยวนะคะ โดยที่นี่ก็คือแหล่งเรียนรู้วัดถ้ำสิงขรนะคะตำบลถ้ำสิงขรอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่จะกลายเป็นห้องเรียนเหมือนที่ครูบอกนะคะ โดยเด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริงนะคะ ในรูปแบบ Active Learning นะคะ ซึ่งจะนำเด็กๆเนี่ยไปสู่สมรรถนะสำคัญที่นักเรียนควรจะต้องมีในปัจจุบันนะคะ แล้วก็จะมีความรู้อะไรบ้างสอดแทรกให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
นี่ก็คือเสมาที่สร้างในสมัยอยุธยาครับ เพื่อบ่งบอกได้ว่าตรงนี้คือเขตศักดิ์สิทธิ์ของวัดนะครับวัดอารามหลวงในสมัยอยุธยาครับ แล้วก็เสเสมานี้ก็สร้างมาจากทรายครับ ก็สามารถได้ดูเลยเลยว่า ถ้าเหมือนว่าเป็นวัดทั่วไปเขาก็จะสร้างจากปูนครับ แต่ว่านี่สร้างจากทรายน่าว่าจะทำมาก่อน
นี่คือถ้ำสิงขร ด้านนู้นคือเจดีย์ถ้ำสิงขร ด้านในมีรอยพระพุทธบาทค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์แบบสมัยใหม่แล้วครับแต่ว่าสมัยก่อนก็จะมีฟุตบาทมีมีฟุตบาทเคียงพื้นตรงนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ทำใหม่ครับเพื่อขยายฟุตบาทให้เราได้เดินมองได้รอบๆทุกทางอาทิตย์แล้วก็สมัยก่อนเจดีย์ก็จะมียอดเอียงครับแต่ว่าตอนนี้เขาก็ดัดยอดได้ตรงแล้วแล้วก็ใส่ไฟ ให้มองเห็นหน้ากลางวันและกลางคืน ครับ แล้วก็เจดีย์นี้ก็สร้างเลียนแบบยอดเจดีย์บรมธาตุชยาครับ สร้างไว้เลียนแบบครับ
เมื่อสมัยอยุธยานะคะ มีพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งได้รับสาวชาวบ้านไปเป็นพระชายา เมื่อน้องชายของพระชายาไปบวชและได้เดินทางไปเมืองหลวง ได้เข้าแสดงธรรม และจำได้ว่ามีพี่สาว รู้จักกันเมื่อจะเดินทางกลับบ้านเกิด พระองค์ได้จัดขบวนมาส่งถึงบ้านเกิดค่ะ และได้สร้างวัดสามวัดขึ้น คือวัดถ้ำสิงขร วัดน้ำรอบ และวัดเขาพระอานนท์ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโถงถ้ำชั้นแรกนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ปูนปั้นเทพชุมนุมนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเครื่องถ้วยชาม จากจีนที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาครับ ส่วนทางด้านนี้ครับก็จะเป็น รูปรูปวาดเปรตครับที่เป็นความเชื่อทางพระพุทธศาสนาครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น พระพุทธพระพุทธรูปปางป่าเลไลครับ หรือปางโปรดสัตว์ครับที่คนในพื้นที่ ให้ความนับถือแล้วก็มากราบไหว้บูชาครับ
แล้วก็นี่ก็จะมีรูปหลวงปู่ทวดครับ ที่พระเขาได้เอามาประดิษฐานไว้แล้วมีพระแม่กวนอิมครับไว้สำหรับคนที่เชื้อ เชื้อชาติจีนในวันนี้ไปมาไหว้กันแล้วก็มี ท้าวเวสสุวรรณครับเพื่อมาประดิษฐานไว้ให้มันดูน่าเกรงขามหน่อย ตรงนี้จะเป็นโถงของพระปู่ฤาษีครับตรงนี้จะมีความพิเศษก็คือเสียงจากกังวานครับกังวานมากๆเลย แบบนี้ เออ เออ นะครับเสียงจากกังวานมากครับถึงตรงนี้ มีความพิเศษคือเสียงจากกังวาน
อันนี้นะคะเป็นหินหอกหินย้อยค่ะ เกิดปฏิกิริยาแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ เป็นภูเขาหินปูนค่ะ
นี่คือสารเอ่อแคลเซียมคาร์บอเนตครับเกิดจากปฏิกิริยาการ แบบฝนตกก็คือเกิดหินย้อยครับ น้ำมันแบบชำระ เศษแบบสารลงมากองไว้ที่ข้างล่างก็กลายเป็นจะกลายตรงนี้ก็จะกลายเป็นหินงอกครับในอีมิช้า โถงสุดท้ายแล้วเพราะว่าถ้าเหมือนเราเดินขึ้นไปเราก็ต้องเป็นแบบปีนแล้วครับมันจะเดินยากครับเพราะวันนี้ฝนตกด้วย ครับนี่ก็เป็นโถงสุดท้ายแล้วครับโถงนี้มีความพิเศษก็คือจะมีหินย้อยเต็มหมดเลย นะครับมีแต่หินย้อยเต็มหมด
เมื่อก่อนนี่เมื่อก่อนปีพศสองพันห้าร้อยมีเกิดพายุแล้วก็มีการใน พายุพัดแล้วก็มีการพังอยู่ด้วยการเวลาที่ว่าสร้างมานานแล้วเนี่ย เรามีพายุพังแล้วก็มีพระอาจารย์ชุมเนี่ย อดีตเจ้าวาดองค์ก่อนเนี่ยก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์มา จนถึงปีเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยพระอาจารย์ได้บูรณะใหม่จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ความเป็นมาโดย
ครับแต่ในเขตขันธสีมานี่ก็
ไม่ของของเดิมหมดเลย
ไม่ทราบว่าก่อสร้างด้วยใช้อะไรครับผมเป็นหินแบบไหนอะไรยังไงครับ
อ่า เป็นเป็นศิลาแรงเป็นศิลาแรงเป็นศิลาแรงก็มีการบูรณะกันมาเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นของเก่าของโบราณเลยที่ไม่ไม่ไม่ได้
ความรู้หน่อยครับ
ไม่ได้ไปแก้ไขปรับปรุงอะไรเลยเป็นของดั้งเดิมที่ผุพังไปตามกาลเวลาเมื่อก็เมื่อก่อนก็เป็นอาจจะเป็นรูปสัดส่วนที่สวยงามแต่ตอนช่วงนี้มันมันเป็นหลาย หลายร้อยปีมันก็ต้องเป็นพังเป็นเรื่องธรรมดา
สิ่งสำคัญของการบริหารจัดการนั่นก็คือบวรบ้านวัดโรงเรียนซึ่งทางโรงเรียนได้เล็งเห็นว่า ประวัติศาสตร์ของชุมชน มีส่วนสำคัญในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เด็กจะได้รับความรู้ทั้ง ในด้านของวิชาประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ภาษาไทยและวิชาอื่นๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองจะทำให้เด็กเกิดสมรรถนะที่ดี